เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าเหรียญดีนาร์ปัตตานี ที่ทำด้วยทองคำแท้ไหมครับ นะครับ บางท่านอาจจะเคยได้ยิน และบางท่านอยากจะดูว่ามันเป็นแบบไหน วันนี้ได้ดูแน่นอนนะครับ เนื่องจากอยู่ในมือผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับว่าแบบไหน นี่นะครับ คือเหรียญดีนาร์หรือว่าเหรียญทองคำแท้นะครับ ที่ หลายๆท่านอาจอยากจะชมนะฮะอยากจะชมนะครับ ก็มีขนาดเล็กนิดเดียวนะครับ คือถ้าสมมุติว่าทำตกมือในทรายเนี่ย เผลอๆหาไม่เจอนะครับ <laughs> ก็เหรียญนี้มี3แบบนะครับ แบบที่1ก็คือแบบวูซอหรือกวาง แบบที่2ก็คือดอกพิกุล แบบที่3ก็คือแบบตัวอักษรแบบนี้นะครับ แบบที่ผมให้ชมนะฮะ ซึ่งผมก็เคยได้มา3แบบแล้วนะครับ แบบ กวางแบบ ดอกพิกุลแบบตัวอักษรผมก็เคยได้มาแล้วนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นหลักฐานหรือแสดงให้เห็นว่าเมื่อสมัยอดีต ที่นี่เคยรุ่งเรืองมาก เนื่องจากใช้เหรียญทองคำในการแลกเปลี่ยนซื้อขายนะครับ และนี่ก็คือการเปรียบเทียบนะระหว่างเหรียญ1บาท กับเหรียญดีนาร์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าขนาดเหรียญ1บาทเนี่ยว่าเล็กแล้วนะครับ แต่เหรียญดีนาร์เล็กกว่านะครับ เนื่องจากทำด้วยทองคำแท้ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีขนาดเล็ก นะครับ ก็เอาเป็นว่าคือในใจผมนะผมก็คิดสงสัยว่าเอ๊ะ ถ้าสมมติว่าคนสมัยก่อนเนี่ย ทำตกแบบที่ทรายแบบลึกๆหน่อยอะที่ทรายแบบเยอะๆหน่อย ผมว่ามีโอกาสหาไม่เจอนะ แบบนี้นะ
เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญลูกโลก เป็นเหรียญประเทศสเปน ราคาเล่นกัน 1,500 ถึง 5,000 บาท แล้วแต่สภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญนก เป็นเหรียญประเทศเม็กซิโกราคาเล่นกัน 500 ถึง 1,500 บาท แล้วแต่สภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญเฟอร์ดีน เป็นเหรียญประเทศสเปน ราคาเล่นกัน 500 ถึง 1,500 บาท แล้วแต่สภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญมังกรญี่ปุ่น ราคาเล่นกัน 1,000 ถึง 2,000 บาท แล้วแต่สภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญหยวนซื่อไข่ เป็นเหรียญประเทศจีน ราคาเล่นกัน 2,000 ถึง 4,500 บาท แล้วแต่สภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญคาโรลัส3เป็นเหรียญประเทศสเปน ราคาเล่นกัน 500 ถึง 2,000 บาท แล้วแต่สภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญเอ็ดเวิร์ด เป็นเหรียญประเทศสเปน ราคาเล่นกัน 500 ถึง 3,000 บาท แล้วแต่ปี และสภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญ 50 เซนต์วิกตอเรีย ราคาเล่นกัน 500 ถึง 2,500 บาท แล้วแต่ปี และสภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญ trade dollar หรือ one dollar เป็นเหรียญประเทศอังกฤษ ราคาเล่นกัน 3,000 ถึง 4,500 บาท แล้วแต่ปี และสภาพของเหรียญ แต่ถ้าเป็นปี 1921 และ 1935 ราคาเกือบล้านเหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญอินโดจีน ราคาเล่นกัน 500 ถึง 1,000 บาท แล้วแต่ปี และสภาพของเหรียญ
Liftoff will start in T-minus 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have ignition.